เอาละครับเจอกับ Fortune Tree ครับต้นไม้แห่งโชคลาภอันดับหนึ่งของเกมสล็อตที่แตกดีที่สุดในปีนี้ครับผม นี่ครับมาเลย เปิดระบบไปครับผมไม่ไปสิบสองบาทสามสี่ห้าตาก็ว่ากันไป ตอนนี้ตัวคุณจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในขณะที่มันอ้าวโบนัสเข้ามาแล้วโอ้โหไม่ทันการทำมาแล้วโอ้โหทองสุดท้ายมา แบบนี้สิครับนี่ฮะ นี่ฮะโอ้โหคูณสองแล้วนะ แต่นี้ต้องเพิ่มเบ็ดไปเลยครับ นี่ฮะ คูณสองไปเลยฮะ แต่เป็นเบ็ด ร้อยแปดสิบไปเลยครับผม นี่ฮะ โบนัสมาเป็นซองแดงครับ แต่ซองแดงยังมีซองทองอีกด้วยนะครับรอดู จังหวะ ต้นไม้โบนัสแจกทองกันเลยนะครับผม บอกให้เกมนี้นั้น ตัวคนเยอะมากๆเลยทีเดียว นี่ฮะ คูณสามไปแล้วนี่ลิงช็อตเรายิ่งได้เยอะครับ อย่าได้ไหล กันเลยทีเดียวโบนัสแตกอย่างแน่นอน โอ้โหดอกนี้ครับโอ้ เต็มแถวไปเลยครับ เป็นไงล่ะครับรับเงินรางวัลก้อนโตกันไปก่อนเลยทีเดียวพันสองร้อยเก้าสิบหกบาท อืม เบ็ดสูงๆไม่ต้องกลัวเลยครับนี่ฮะเต็มกราฟอีกแล้วครับ นี่ รับเงินรางวัลก้อนโตไปอีกรัวมาก รัวๆครับเป็นไงครับ ขนาดโบนัสยังไม่แตกนะครับเนี่ย วายเป็นเหรียญทองนะครับเกมนี้ Fortune of Tree ครับต้นไม้แห่งโชคลาภใครมาเล่นก็มีโชคมีลาภกันรับโบนัสกันไปเลยครับผม นี่สิบแปดไหลเอาถุงนี้มาเอาหืมพาไปแค่ช่องเดียว ถุงดำนี่ฮะอืม เหรียญทองมาแล้ววายมาคูณสามไปต่ออีกครับคูณห้า รับเงินรางวัลก้อนโตกันไปก่อนครับจังหวะนี้ สองพันเจ็ดร้อยบาทเงินรางวัลไม่กล้าไปเลย อืม มาต่อกันเลยครับผม นอนต่อ นี่ฮะโอ้โหคูณสองไปแล้วครับคูณสามไปแล้วครับอืมคูณห้ามาแล้วครับโอ้โหอีกดอกนี้ครับ ก้อนโตอีกแล้วครับเนี่ยรับเงินรางวัลก้อนโตไปเลยครับ แต่โบนัสยังไม่แตกเลยนะครับเนี่ยอืมสองสามพันไปแล้วครับ โอ้โห สี่พันสามร้อยยี่สิบเก้านะครับเนี่ย ยอดมากๆเลยครับอืมโอ้โหแค่คูณห้าครับนี่แค่นั้นเล่นปกตินะครับนี่ใครชื่นชอบไปตามกันได้เลยครับเกมนี้ Fortune Tree ครับต้นไม้แห่งโชคลาภ